สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Kimmy Daily Beauty ค่ะ วันนี้กับลุค ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณชมพู่อารยานะคะ จากละครเรื่อง Sai See Plerng นั่นเองนะคะกำลังโด่งดังมากๆเลยในตอนนี้นะคะ จะไม่ตามกระแสก็ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ยังไงต้องออกตัวก่อนนะคะ ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนคุณชมพู่แบบเป๊ะ 100% กันเลยมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่ารูปหน้าเรามันก็ไม่ได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่พยายามใช้เมคอัพแล้วก็เทคนิคต่างๆเนี่ยมาปรับ เพื่อให้ได้ความคล้ายมากคล้ายคลึงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่านั้นเองนะคะ จริงๆก็ไม่ยากสำหรับใครที่รูปหน้ารูปตาอาจจะละม้ายคล้ายคุณชมพู่อยู่แล้วนั้นก็อาจจะต้องไม่ต้องใช้เทคนิควิธีการอะไรมาก เพียงแต่ว่าสำหรับสาวๆที่ หน้าไม่ได้ แต่ว่าอยากจะ แต่งตาม เหมือนตัวคิมเองเนี้ยนะคะ หน้าไม่ได้แต่อยากจะแต่งตามเนี่ยก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะทำลุคนี้ออกมาได้ยังไงนะคะ เทคนิคต่างๆก็ไม่ยากเลย แต่ก็จะขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ ที่พูดกันบ่อยๆนะคะ ก็คืออยากจะให้ดูวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆ เพื่อให้ได้ ประโยชน์ได้เทคนิคได้วิธีการต่างๆนำไปปรับใช้นะคะ เพื่อให้ใช้ได้จริงๆ ได้ประโยชน์จริงๆนะคะ ไม่ตัดทอนไปจนดูกันไม่รู้เรื่องจนไม่ได้ประโยชน์นะคะทำไม่ยากเลย เดี๋ยวอยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ Primer ค่ะ เดิมๆนะคะ Maybelline Instant Age Rewind ค่ะ ใช้นิดเดียวนะคะ ลงทั่วใบหน้าเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมพงษ์พันธ์แสงสุริยะและรายการจารึกไว้ในแผ่นดินครับท่านผู้ชมครับหากสนามประเทศ
สำหรับรองพื้นวันนี้นะคะ คิมจะใช้ 2 ตัวผสมกันนะคะ
ก็ เป็นที่ติดตาม
นั่นก็คือ Estee Lauder Double Wear Stay in Place นะคะแล้วก็
หรือ คน ทีนี้เรื่องของ
Revlon Color Stay ค่ะ
ก็มีการสอบประวัติครูกับครูขนาด ครูถ้าจะมาตามเสด็จอย่างนี้คนแผ่นดิน
ลงด้วย Real Technique นะคะ Buffing Brush นะคะ
เขาจะตำหนิครูไหมครูก็เลยตอบว่าเขาจึงจะภาคภูมิใจที่มีตัวแทนของ
คิมจะไม่ใช้แปรงในการ
สะสมลำบาก
แตะเอาผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะ
ตอนนั้นครู
จะใช้นิ้วแตะผลิตภัณฑ์แล้วก็มาแตะที่หน้า
ได้กล่าว เรา
แล้วถึงใช้แปรงเนี่ยบัฟผลิตภัณฑ์เข้ากับหน้านะคะ
พื้นที่ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แม้จะมีราษฎร
มีความรู้สึกว่าการใช้วิธีนี้ทำให้ไม่เปลืองเนื้อผลิตภัณฑ์เท่ากับการใช้แปรง เอาเนื้อผลิตภัณฑ์ขึ้นมาค่ะ
ของพระบาท
หลังจากนั้นคอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะวันนี้จะใช้เป็น Nars Radiant Creamy Concealer นะคะ
ผลสำเร็จแต่เขาไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่เป็นล่ามเท่านั้นนะครับในทุกๆวันหยุดคุณครูธีรพจน์ จะต้องขับรถสะพายกล้องไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อถ่ายภาพปัญหาที่เราจะรายงานให้กับพระองค์ครับ
เพื่อ ปกปิดรอยหมองคล้ำแล้วก็
ที่ทรงพิจารณาในการช่วยเหลือ
ช่วยไฮไลท์ให้ใต้ตาเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ
หลายโครงการ
เพราะว่าจากลุคเนี่ย จะสังเกตว่า
เป็นล่ามนาน
ผิวของชมพู่อารยาเนี่ยจะค่อนข้างแบบ
เริ่มรู้จัก พอเริ่มรู้จักปั๊บเขามาสร้าง
ดูใสดูผ่องมีออร่าจริงๆนะคะ
ให้ไว้ แล้วก็นัดกับเขาบอกให้ยื่น
เสร็จแล้วจะขอเซตคอนซีลเลอร์ใต้ตาก่อนนะคะ ด้วย Laura Mercier นะคะ Matte Translucent นะคะ เป็น Smooth Focus Pressed Setting Powder นะคะ เป็นสูตร Shine Control หรือว่าควบคุมความมันนั่นเองนะคะ ใช้กับแปรง Real Technique Setting Brush นะคะ ที่ชอบอันนี้เพราะว่ามั
เยอะเลยที่ประทับใจ อีกอันหนึ่งก็คือว่า
นเป็น setting powder ที่ดีอะค่ะ ก็คือว่าอย่าง concealer เนี่ย พอแตะลงไปเนี่ย
ประเทศไทย
มันจะ
ทีนี้
แห้งเลย มันจะให้ความ matte ทันทีเลย โดยที่แบบ ไม่ต้องกลัวว่าคอนซีลเลอร์หรืออะไรต่อให้เป็นบริเวณใต้ตาที่แบบว่ามัน crease ง่ายๆ มันเป็นรอย มันอะไรง่ายๆเงี้ย ก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ก็ คิมจะใช้ เซตคอนซีลเลอร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่า
สวยงามมาก
มันแพงเปลืองนะคะ
เดินไว้นี่ก็ถือว่าเป็น
ก็หรือจะใช้ setting powder
ยิ่งใหญ่
วันนี้เป็นอะไรเนี่ย หรือจะใช้ setting powder อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณมีจะเป็นแป้งฝุ่นหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่คิมจะเลือกเซตเฉพาะบริเวณที่เราลงคอนซีลเลอร์ไปก่อนนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยจะยังคงไม่ลงแป้งเนาะ
ที่กว้างใหญ่เป็น
หลังจากนั้นจะมาเริ่มเขียนคิ้วกันค่ะคิมก็จะใช้ Anastasia Beverly Hills นะคะ เป็น Dip Brow Pomade นะคะ ก็หรือใครจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วอะไรก็ได้ที่มี แต่ว่าตอนนี้คิมไม่มีดินสอเขียนคิ้วนะคะก็เลยจะใช้
คนนั้นมีความจงรักภักดี
ตัวนี้ ในการร่างโครงคิ้วนั่นเองนะคะ คิ้วของคุณชมพู่สังเกตได้นะคะ จะมีลักษณะค่อนข้างตรงและสั้น ส่วนหัวคิ้วจะใหญ่ แล้วก็ปลาย
ไม่เอาเรื่องความศาสนาเป็นแบ่งแยก
คิ้วหางคิ้วเนี่ยจะค่อนข้างเรียวเล็กนะคะ
เราทุกคนเป็นคนไทย
ก็ค่อยๆวาด
มีธง ไทยแล้วก็มีธงชาติผืนเดียวกันและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เรามีพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวกัน
ก็ทำให้คล้ายที่สุดเท่าที่จะทำได้อะค่ะ ก็จะไม่ฝืนรูปหน้าหรือว่ารูปคิ้วตัวเองมากนะคะ
กษัตริย์แบบนี้ใช่ไหม ที่เสียสละทุกอย่างเพื่อลูก จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย
แค่นี้นะคะ วันนี้คิมจะไม่ต่อหางคิ้วออกไปยาวเหมือนทุกครั้งในแบบที่คิมชอบเขียนนะคะ
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้
ประมาณนี้
ชมพระบารมี สวัสดีครับ
โอเค ลืมอธิบายไปนะคะสำหรับการร่างโครงคิ้วนะคะ เส้นร่างเนี่ยคิมจะร่างมาจนเกือบสุดหัวคิ้วนะคะ ไปจนถึงหางคิ้ว ส่วนเส้นบนเนี่ยคิมจะร่างอยู่ระหว่างส่วนโค้งของคิ้วไป บรรจบกับเส้นล่างเส้นด้านล่างที่เราร่างไว้นะคะ เสร็จแล้ว brow powder วันนี้ค่ะก็เป็น Milani นะคะ Brow Fix Brow Kit นะคะ กับแปรงเขียนคิ้วของ Real Technique ไหนวะ นี่นะคะ ใช้สีเข้มนะคะ มา เติมบริเวณช่องว่างหลังจากที่เราร่างโครงคิ้วไว้นะคะ โดยเริ่มจากบริเวณส่วนหางคิ้วก่อน แล้วก็ค่อยๆ ไล่มาบริเวณหัวคิ้ว โดยจะ พยายามไม่ลงน้ำหนักของสีมากนะคะ เสร็จแล้วบริเวณหัวคิ้วก็เหมือนเดิมค่ะ แปรง dome shadow แบบนี้นะคะ แปรงอายแชโดว์ลักษณะพุ่มๆแบบนี้อะไรก็ได้นะคะ ที่แบบมีลักษณะหัวแปรงค่อนข้างเล็กหน่อยนะคะ มาเกลี่ยใช้กับสีอ่อน ตรงนี้นะคะ มาเกลี่ยบริเวณหัวคิ้วให้ดูฟุ้งเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วนะคะจะใช้คอนซีลเลอร์ในการเก็บรายละเอียดหางคิ้วนิดหน่อยนะคะ ก็ใช้เป็น Maybelline Mineral Concealer นะคะเดิมๆก็วันนี้คิมจะไม่เก็บรายละเอียดตั้งแต่หัวคิ้วไปจนถึงหางคิ้วเหมือนที่ทำปกตินะคะ เพียงแต่ว่าจะเก็บเฉพาะบริเวณหางคิ้วเนี้ยนะคะ เพื่อให้หางคิ้วมีความคมขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ เกลี่ยให้คอนซีลเลอร์เข้ากับผิวด้วยนิ้วมือนะคะ ก็จะได้หางคิ้วที่คมแบบนี้นะคะ แต่หัวคิ้วก็จะยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ เสร็จแล้วนะคะก่อนที่จะเซตใบหน้านะคะคิมจะลงเป็น Eye Base ก่อนนะคะ เป็น MAC Paint Pot นะคะ สี Soft Ochre นะคะ เป็นอันที่คิมใช้ บ่อยๆนะคะ หรือว่าเป็น Eyeshadow Primer อะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะ คืออันนี้ไม่ได้โฟกัสเรื่องสีหรือว่าอะไรเพียงแต่ เพื่อให้สีของ Eyeshadow เนี่ยติดทนนานเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่เลอะไม่คริสระหว่างวันนะคะ คิมก็จะเกลี่ยไปจนถึงบริเวณโหนกคิ้วเลยนะคะ ให้ กลมกลืนกับ คอนซีลเลอร์ที่เราลงไว้บริเวณหางคิ้วนะคะ เสร็จแล้วจะเซตใบหน้าด้วยนะคะ ด้วยแป้งฝุ่นนะคะ Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder นะคะ กับแปรง Real Technique นะคะ เป็น blush brush นะคะ เป็นแปรงปัดแก้ม แต่ว่าคิมชอบมาใช้ในการเซต ใบหน้าด้วยแป้งนะคะ มีความรู้สึกว่าขนที่มันเรียงตัวแบบนี้ค่ะ ไล่ระดับกันแบบนี้ มันเกาะเนื้อแป้งได้ดี แล้วก็ทำให้ เราเซต ผิวหน้าเซต ลงแป้งฝุ่นเลยพวกเนี้ยได้ค่อนข้าง ทั่วถึงแต่ว่าให้ความบางเบานะคะ ด้วยความที่แป้งเป็นแป้ง translucent หรือว่าโปร่งแสงไร้สีนะคะ ก็เลยทำให้เราสามารถเซตไปบริเวณดวงตาแล้วก็คิ้วที่เราเขียนไว้เนี่ยได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะขอเซตคิ้วนะคะด้วยมาสคาร่าคิ้วนะคะ อันนี้ก็เดิมๆ Maybelline ค่ะ
เลือกวิธีที่ค่ะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า แต่ไม่ให้กับตัวเอง ชอบทีไรก็ใช้ใบนี้ค่ะเพราะเลือกแล้วก็ใช่เสมอ
เดี๋ยวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวคิมจะ ใส่ข้อมูลไว้ให้ใน description box นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำเมื่อก่อนคิมจะเป็นคนไม่ค่อยเขียน description box อะค่ะ ด้วยความที่เราเขียนไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็เลยข้ามตรงนั้นไป แล้วมี เพื่อนๆคนหนึ่งที่เข้ามาดูบอกว่า น่าจะใส่ข้อมูลผลิตภัณฑ์ลงไปใน description box ด้วย เผื่อว่าใครสนใจตัวไหนอยากจะไปหาข้อมูลดู อยากจะไปหาดูนะคะ คิมก็เลย คลิปหลังๆเนี่ยคิมก็เริ่มใส่ไว้ให้หลายคลิปแล้วลองย้อนกลับไปดูนะคะ 2-3 คลิปแล้วที่คิมใส่ไว้ให้นะคะ บริเวณหัวคิ้วเนี่ยคิมจะปัดให้มันตั้งขึ้น นิดนึงนะคะ เพราะว่าจาก แบบของคิ้วของคุณชมพู่เนี่ย หัวคิ้วเนี่ยจะค่อนข้างฟุ้งแล้วขนคิ้วบริเวณหัวคิ้วเนี่ยจะค่อนข้างเรียงแล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาเริ่มแต่งตากันค่ะ สีแรกที่ใช้วันนี้นะคะ เป็น palette ของ The Balm Meet Matte Nude นะคะ เป็นสีMatte Rosen นะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนตรงนี้นะคะ กับแปรง Blending หัวฟูๆใหญ่ๆแบบนี้ นะคะ ลงเป็น transition color ก่อนนะคะ บริเวณเหนือรอยพับเปลือกตานิดหน่อยนะคะ บริเวณนี้ ลงน้ำหนักมือเบาๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะคะ จน เนียนแล้วก็กลมกลืนเข้ากับผิวนะคะ
ราคาก็ถูกอะของใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าที่นี่ไม่มีของปลอม
และเนื่องจากคุณชมพู่เนี่ยนะคะ มีเบ้าตาที่ชัดเจนตามสไตล์ของรูปตาของฝรั่งนะคะ ซึ่งคิมไม่มีนี่ขนาดใช้สติกเกอร์ตา2ชั้นช่วยแล้วนะ ก็จะใช้แปรงที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อยนะคะ เล็กค่อนข้างมากเลยค่ะ ก็กับสีน้ำตาลเข้มที่อยู่ข้างๆกันตรงนี้นะคะ
ไปชินคันเซ็นเนี่ยปกติก็
มาค่อยๆสร้างรูปตานะคะ ให้ดูลึก โดยค่อยๆวาดรูปตาขึ้นมาก่อนนะคะ โดยยังไม่ต้องไป โฟกัสเรื่องการเกลี่ยอะไรมากนะคะ สร้างเส้นที่เป็นรูปตาปลอมๆขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ได้ รูปตาที่ลึกแบบคุณชมพู่นะ
นี่แหละเขามีห้าง
เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ค่อยมาใช้แปรงนะคะ เป็น blending ที่มีขนาดเล็กลงมาสักหน่อยนะคะ เล็กกว่าแปรง blending ที่ลงสี transition color นะคะ แล้วก็มาค่อยๆเกลี่ยขอบนะคะ เป็นซ้ายขวาซ้ายขวาเป็น stroke สั้นๆอย่างนี้นะคะ เพื่อให้สีที่เราสร้างเบ้าตาเมื่อสักครู่เนี่ยมีความฟุ้งกระจายออกไปนะคะ ดูไม่เป็นเส้น ที่ดูแข็งทื่อจนเกินไปนะคะ เราค่อยๆเกลี่ยออกแบบนี้นะคะ
ของข้างล่างที่คุณเห็นแล้วต้องแบบว่าโอ้โหตาลุกวาวส่วนชั้นที่สองนะคะก็จะเป็นนาฬิกา
แต่ใครที่มีลูกตาลึกแบบ คล้ายๆคุณชมพู่อยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องมา สร้างเบ้าที่ ชัดเจนขนาดนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้สำหรับสาวๆที่ตาเล็กแล้วก็ตาไม่ได้ลึก เหมือนคิมนะตาที่ไม่ได้ลึกแบบเป็นตาที่เหมือนคิมอะตาไม่ใช่คนตาลึกอะ ก็ต้องสร้างขึ้นมา หลอกกันนิดนึงแบบนี้นะคะ ปกติลุคของคุณชมพู่เนี่ยบริเวณชั้นตาเนี่ยจะเห็นที่คุณชมพู่แต่งบ่อยๆเนี่ยจะเป็นโทนออกชมพู แต่ว่าเท่าที่คิมสังเกตถ้าตาคิมไม่เพี้ยนนะคะใน ละครเรื่อง Sai See Plerng เนี่ยคุณทรายจะแต่งออกโทนแบบว่าเป็น neutral เป็นสีแบบออกน้ำตาลออก earth tone มากกว่านะคะ จะไม่ค่อยมีติ่งของชมพูบริเวณดวงตานะคะ วันนี้คิมก็จะใช้เป็นสี ออกเหลือบทองๆนะคะ เดี๋ยวจะใช้แปรงแบนๆใช้แปรงแบนๆขนาดเล็กนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีอันนี้เป็นอายแชโดว์จาก BH Cosmetics นะคะ เป็น Take Me to Brazil นะคะ หรือใครจะใช้คือสีอายแชโดว์แบบนี้หาได้เยอะแยะมากมายตาม palette ที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ ไม่ต้องหา BH เหมือนคิมก็ได้นะคะ คิมจะใช้สีตรงนี้นะคะ เป็นสีออก คล้ายๆสี Shopper ใน Naked 2 เหมือนกันนะคะ เป็นสี น้ำตาลทองที่ อ่อนๆหน่อยนะคะ กับแปรงแบนๆที่มีขนาดเล็กแบบนี้นะคะ โดยใช้แปรง แตะเอาเนื้อสีขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้กับสเปรย์น้ำ คุณจะใช้น้ำเปล่าก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้เป็น MAC Fix Plus นะคะ อันนี้คิมได้มา แถมตอนซื้อคอนซีลเลอร์นะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างติดใจ อาจจะเสียเงินกับมันอีกนะคะ ก็ เสร็จแล้วก็มาลงบริเวณชั้นตา ทำไมเราถึงต้องใช้กับน้ำ ก็อย่างที่เคยทำไปคลิปก่อนๆนะคะ กับวิธีนี้ก็คืออายแชโดว์ที่มีเนื้อ shimmer พวกเนื้อ metallic ต่างๆนะคะ ก็ถ้าใช้ ในรูปแบบ ของ การลงสีแบบเปียกเนี่ย จะทำให้พวก pigment shimmer ต่างๆเนี่ย แสดงสีแสดงความแวววาวออกมาได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เสร็จแล้วจะขอยืมสีไฮไลท์ใน palette เขียนคิ้วของ Milani นะคะ กับนิ้วมือเลยค่ะ เป็นสีอันนี้จะเป็นสีออกแชมเปญนะคะ เป็นสีแบบออก shimmer ที่เป็นสีออกโทนเนื้อๆนะคะ มาแตะบริเวณกึ่งกลางตานะคะ เหมือนเทคนิคนี้คิมเคยใช้ไปแล้วในคลิป ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิป ก่อนหน้านี้ค่ะ น่าจะเป็นลุคปาร์ตี้กลางคืนนะคะ ก็เพื่อให้สร้างมิติให้ดวงตามีความลึกที่ชัดเจน แล้วก็เพื่อให้มีความแวววาวที่บริเวณกึ่งกลางตานะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงอันเดิมที่เราลงสร้าง crease ปลอมๆขึ้นมาเนี่ยนะคะ มา เกลี่ยนะคะ โดยที่ไม่แตะสีอายแชโดว์เพิ่มนะคะ แค่มาเกลี่ยบริเวณ รอยพับเปลือกตาให้มันยังคงมีความคมชัด หลังจากที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราลงสีบริเวณชั้นตาเนี่ยมันอาจจะไปทับ บริเวณรอยพับเปลือกตาที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ก็ใช้แปรงเกลี่ยออกเพื่อให้มันยังมีความชัดเจนของ รอยพับเปลือกตาที่เราสร้างมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะขอไฮไลท์โหนกคิ้วก็จะใช้ใน palette ของ Meet Matte Nude เหมือนเดิมนะคะ กับสีครีมครีมด้านล่างอย่างนี้นะคะ กับแปรงแบนๆ มาไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้วนิดหน่อยนะคะ คือการแต่งตาลุคนี้ถ้าใครมีอย่างที่บอกว่าใครมีลูกตาลึก แบบคุณชมพู่อยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาเทคนิคเยอะแยะอย่างนี้เลยแค่แบบน้ำตาลที่ชั้นตาสีหนึ่งวาวๆแล้วก็น้ำตาลที่ขัด crease สีหนึ่งแค่นี้จบเลย แต่อันเนี้ยตาคิมมันไม่ได้อย่างเขาไงก็เลยต้อง เทคนิคเยอะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใช้แปรง dome shadow อย่างนี้ เล็กๆแบบนี้นะคะกับสี Matte Rosen นะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อนใน palette เนี้ยเหมือนเดิมที่เราใช้เป็นสี Transition Color นะคะมาลงบริเวณโคนขนตาล่างนะคะ
ข้างนอกคือถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยครับอันนี้คือดีไซน์เก่าเลยใช่ไหมครับพอร้านสะดวกซื้อที่มีชื่อเสียงนะฮะคือว่าห้างที่ขายมือใหม่นะฮะเขาก็อยากไม่ขายแล้วไม่เอาแล้วแล้วบริษัทเนี่ยมีสต็อกเยอะแบบนี้เขาทำยังไงจริงเหรอมันเสียดาย
สำหรับอายไลเนอร์วันนี้นะคะเป็นคิมจะใช้เป็น gel liner นะคะของเคทนะคะ gel liner สีดำนะคะ ส่วนแปรง liner ก็เป็น liquid liner ปากกาแบบนี้นะคะที่หมดแล้วนะคะคิมก็ใช้แปรงของมันเนี่ยมาไว้เขียนอายไลเนอร์อย่างที่เคยเขียนให้ดูกันบ่อยๆนะคะ ก็จะ wing นิดนึงอะค่ะ แต่ ใครที่รูปตาโตแล้วก็เขียนตามรูปตาปกติอยู่ได้เลยนะคะ แต่คิมเป็นคนตาเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยคิมจะหลอกว่าตาโตนิดนึงด้วยการ เขียนปกติการ wing eyeliner ก็จะเริ่มจากบริเวณ ที่แนวขนตามแนวขนตาล่างขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าคิมจะเขียนให้ห่างออกมานิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ สร้าง wing ขึ้นมาก่อน จะ wing ไม่ไกลนะคะ wing ไม่ wing ออกไปยาวอะค่ะ
ไม่ใช่แค่ราคาถูกอย่างเดียวนะคะแต่ทำให้เราได้รู้ว่า
แล้วก็ลากกลับมาแบบนี้นะคะ
ที่ประหยัดมัธยัสถ์รู้จักคุณค่าของทุกอย่าง
แล้วก็ถมบริเวณช่องว่างค่ะ
ที่เคยยากลำบากมาเราก็จะรู้จักให้คุณค่ากับการใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ
คนเยอะนะครับตรงนี้ นะครับ ก็วันนี้ที่เรา
หลังจากถมช่องว่างแล้วก็ค่อยๆสร้างเส้น
ร้าน
liner ไปจนสุดหัวตานะคะ
แต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าคนนาโกย่านะครับเราคนญี่ปุ่น รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ประหยัดเก่งนะครับภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า もったいない เสียดายอ่ะ เสียดายก็เลยเขาชอบเรียก
นี่นะคะแล้วเราก็จะได้รูปตาตกๆสไตล์คุณชมพู่นะคะ
อยู่ที่นาโกย่านะ
เสร็จแล้วก็ใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำนะคะอะไรก็ได้ที่คุณมีหรือจะใช้ gel liner เมื่อสักครู่ก็ได้นะคะมา เขียนบริเวณแนวขนตาล่างนะคะแต่ดูจากตาของคุณชมพู่ในลุคนะคะคุณชมพู่จะเขียน inner เลยข้างในด้านในเลยแต่ว่าสำหรับคนที่ตาเล็กเนี่ยไม่แนะนำให้เขียน inner ด้านในเพราะว่าจะทำให้บีบให้ตาดูยิ่งดูเล็กลงไปนะคะคิมจะเขียนแค่บริเวณแนวขนตานะคะ เขียนมาบริเวณประมาณกึ่งกลางตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงหัวตัดตรงแบบนี้นะคะเป็น Smudger Brush นะคะมา smudge เจ้าดินสอที่เราเขียนไปเมื่อสักครู่นะคะไม่ให้มันทื่อจนเกินไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะไฮไลท์หัวตาให้ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะก็จะใช้ไฮไลท์ใน palette เขียนคิ้วของ Milani เหมือนเดิมนะคะกับแปรงเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาลงบริเวณหัวตา แล้วก็ลากมาจนถึงบริเวณ ใต้ตานะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสังเกตในลุค ของคุณชมพู่เนี่ย บริเวณใต้ตาเนี่ยจะค่อนข้างสว่างกระจ่างใส bright มากเลยทีเดียวนะคะก็วันนี้จะไฮไลท์ใต้ตานะคะด้วยสิ่งที่ ไม่รู้ว่ามันหาซื้อง่ายไหมนะคะแต่ว่าร้านเครื่องสำอางตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปแถวบ้านคิมเนี่ยมันมีหมดเลยนะคะนั่นก็คือเป็น ถ้าคิมอ่านไม่ผิดนะคือจูดอง Baby Powder นะคะเป็นแป้งเนื้อสีชมพูแบบนี้นะคะ กับแปรงแบบนี้นะคะ มาไฮไลท์บริเวณใต้ตานะคะ ก็จะได้ความสว่างขึ้นมาค่อนข้างมากเลยนะคะ หรือใครจะใช้แป้งสีขาวหรือแป้งไฮไลท์เนื้อ matte อะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะ ไม่ต้องไปสืบเสาะหาอันนี้ราคาประมาณ 49 ถึง 69 บาทอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงsetting brush นะคะมาเกลี่ยนิดนึงเพื่อให้มันเนียนนะคะ ก็จะได้ สังเกตว่าสองข้างก็จะสว่างต่างกันชัดเจนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ ขนตาวันนี้นะคะจะเป็นใช้เป็นขนตาลักษณะที่เป็นแบบว่าซี่ๆหนามๆแบบนี้นะคะ ถ้าสังเกตจากลุคคุณชมพู่ในละครแล้วเนาะ โดยการติดขนตานะคะ ก็จะเน้นน้ำหนักมาบริเวณหางตาเหมือนการกรีดอายไลเนอร์นะคะ เพื่อ เน้นให้หางตาเรายิ่งดู ตกตกห้อยๆเหมือนตาคุณชมพู่นะคะ ไม่ใช่ตาตกแบบไม่สวยนะ เป็นตาตกที่สวยนะคะ ตาคุณชมพู่เนี่ย ใครก็อยากตาตกแบบนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็ ปัดขนตาล่างไปแน่นๆเน้นๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะมา contour หน้ากันนะคะ ซึ่งตามลุคของคุณชมพู่เนี่ย ตัวคุณชมพู่เนี่ยไม่ได้ contour อะไรมากมาย เพราะว่ารูปหน้าของนางเนี่ย perfect มากๆอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องเข้าใจเบ้าหน้าเงาหน้าของตัวเองด้วยว่าเรา ตัวหมายถึงคิมนะคะ ไม่ได้ สวยสมบูรณ์แบบพร้อมอย่างคุณชมพู่ เพราะฉะนั้นก็จะขอฟาดการ contour ต่างๆไปอย่างเต็มที่นะคะ palette ที่จะใช้วันนี้ก็เป็น Sleek Contour Kit นะคะ สีที่ใช้คือสี Light ค่ะ กับแปรง contour แบบนี้นะคะ หน้าผากเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าคุณชมพู่เนี่ยมีหน้าผากที่ค่อนข้างสวยได้รูปนะคะ รูปผมที่แบบ น่ารักอะ่ะ ก็เราก็ต้องพยายาม contour ให้หน้าผากเราได้รูปที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ถึงจะ พยายามแล้วมันเป็นไปได้น้อยก็ตามนะคะ เสร็จแล้วก็มาบริเวณ ใต้กระดูกแก้มนะคะ เพื่อให้หน้า เรียวเป็น V shape นะคะ แต่ก็จะไม่เป็นการแบบว่า contour ที่ define รูปหน้ามากจนเกินไปนะคะ ก็จะยังคงความเป็นธรรมชาติไว้อยู่นะคะ ตามสไตล์ของคุณชมพู่ ไปบริเวณขมับด้วยค่ะ เพื่อให้หน้าเรียวสุดถึงระดับ 10 เสร็จแล้วก็มาที่ contour จมูกกันค่ะเดิมๆนะคะ กับ palette ของ Cute Press นะคะ กับแปรงแบบนี้ ก็คือพยายาม ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็ ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ แล้วก็ไฮไลท์สันจมูกนิดหน่อยนะคะ ปัดแก้มวันนี้นะคะ อาจจะสังเกตว่าแก้มของคุณชมพู่เนี่ยแก้มแล้วก็ปากเนี่ยจะเป็นสีที่สดใสชมพูแบบชมพูพริ้งสดใสมากๆเลยนะคะ ปัดแก้มวันนี้ก็จะใช้เป็นสีชมพูที่ค่อนข้าง น่ารักแบบนี้นะคะ เป็นชมพูกลีบบัวหรือเปล่านะคะ เรียกไม่ถูกไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็นสีตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น palette นะคะ 10 Color Palette Professional Brush นะคะของ BH Cosmetics เหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นคือ สีชมพูประมาณนี้หาซื้อได้เยอะแยะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น palette 10 สีแบบนี้นะคะ ก็มาลง ปัดบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็เน้นให้ น้ำหนักอยู่ที่บริเวณหน้าแก้ม แต่ว่าก็ปัดไปกลมกลืนกับบริเวณที่เรา contour ทำการ contour ไว้นะคะ แบบนี้ สำหรับลิปสติกวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่เนี่ยได้ลองทาไปแล้วสีหนึ่งแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันไม่เข้า มันไม่ใช่นะคะ ก็เลยเปลี่ยนนะคะ สีที่จะใช้นั่นก็คือเป็น Cute Press นะคะ Color Fantasy นะคะ สี D7 นะคะ เป็น Delicious Lips นะคะ เป็นสีออกชมพูแบบนี้ชมพูนมๆ แล้วก็จะมีแบบเนื้อ shimmer เล็กๆ ละเอียดมาก แทบไม่เห็นทาออกมาแล้วแทบไม่เห็นนะคะ คิดว่ามันเข้ากับสี blush on ดีนะคะ Cute Press นะคะก็เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่คุณภาพค่อนข้างใช้ได้นะคะ อย่างในเรื่องลิปสติกเนี่ยปากไม่แห้งไม่ลอกไม่เป็นขุยเลย ก็สีก็แน่นสวยค่อนข้างใช้ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หาซื้อง่ายแล้วก็ ราคาเบาๆนะคะ เสร็จแล้วคิมจะใช้นิ้วมือเนี่ยค่ะในการเกลี่ยขอบปากนะคะ เพื่อให้ขอบ มีความชัดเจนจนเกินไปนะคะ ให้ดูมีความเป็นธรรมชาติของรูปปากนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับลุคนี้นะคะก็หวังว่าจะชื่นชอบกันแล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการชมวิดีโอกันนะคะยังไงลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องวันนี้อยากเหมือนคุณชมพู่แต่งแบบนี้ดีกว่าจริงๆก็เป็นลุคที่สามารถแต่งได้ทุกๆวันเลยนะคะไม่ได้ หนักจนเกินไปหรือว่าไม่ได้ดูแบบเข้มจนเกินไปสามารถแต่งไปทำงานไปออกงานไปอะไรก็ได้นะคะก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ความเพลิดเพลินจากการชมคลิปกันบ้างนะคะยังไงถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะวันนี้ก็ลากันไปแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ